อ่าเพชรละโงก โอ้ย มาใหม่ๆมาใหม่ๆเลยบานเนี่ย
มันบ่มีได้แม่ว่างานสองร้อยห้าสิบสองร้อยเท่าเมื่อวานเมื่อคืนนี่มันจับบ่มาเอา
โอ้ ย คือว่ามันซื้อหลายมือนี่เริ่มหายากแล้วแล้ววะครับ
โลละร้อย
งามๆเลยดอกน้อยๆอ่อนๆเลยครับผม เห็ดปวกหลายครับหลาย หลายคือเก่าแต่ว่าราคามันก็คือว่านั่นแหละครับถ้ามันมีหน่อยมันก็แพงเนาะเนาะ <laughs> คือว่าไปหาเห็ดน้ำเพิ่น
โอ้ยพอเรา
ขายไข่คือเก่า
พอเราบ่เห็นหอดดอนจักอยู่ไสดอนมัน
คุณแม่เอาบ่คะคุณแม่เอาบ่ตัวนี้ฮุบ
นี่ไหม
มื้อเช้านี่เฮ็ดไข่เขาจอมาหอมหอมมื้อเช้า
เลยที่สองร้อย ฮุบเลยสองร้อยให้เลย
โอ้เป็นตะกร้าเป็นตะกร้า
โลละสามขีดละสามสิบบาทเจ็ดสิบบ่แม่นบ่
โลละสามร้อย เฮ็ดบ้านเฮาครับนะ โอ้เฮ็ดขามมาตะลาวเด้อครับเด้อ โอ้มึง
ก็บ่อยากงามปานใดแล้วเพราะว่ามันบาน
แม่นครับมันเริ่มบานแล้ว
มันออกหลายมื้อแล้วมันก็
สองสามมื้อบางหันนี่เนาะโอ้ย เพื่อสิไปพ้อมัน มันเริ่มสิวายแล้วมันก็อยากแพงแน่คือว่าครับ มึงนะ คนเริ่มมาพุ่นนะ
เบิดราคาเพิ่นเอาเบิดเหลือแต่บานนี่ค่ะ
เหลือแต่บานแล้วอะ
พันแปดร้อยเก้าสิบ
บานโลเท่าใด
สองสองสอง
สองร้อยว่าซ่า
สองร้อย
สองร้อย
บานโลละสองร้อยเด้อครับเด้อบานพุ่นนะ
สองสอง บ่เพื่อจูกล้วยซอยแน่นี่ โอ้ยบ่ได้ขายให้เนาะยาก
ฮุบ ฮุบให้เลยแล้วว่าสองโล แบบบานนี่โลละสองร้อยเด้อพี่น้องเด้อ แบบตูมนั่นสามร้อยแต่ว่าตูมมันก็สิบ่ค่อยมีแล้วมื้อนี้มันมันมามันมีแต่แบบดอกบานๆนะครับมันไหวแล้ว หยุมเอาเลยโลละสองร้อย
บ่ต้องเลือกแล้วเนี่ยหอม
ฮุบตัวใดก็ได้ทั้งล่างก็คือกันทั้งล่างก็โลสองร้อย ตูมมันบ่ค่อยมีหรอกครับแต่ว่าถ้าตูมเพิ่นนี่ขายสามราคา
อยู่มันบ่มีดินกันนั่นมีดิน
แต่ว่ามันบานมันก็งามอยู่ครับมันบานมันขาวดีอยู่ ครับ
แม่เราก็จะเอา
หอบเอาหอบเอา หยุมเอาหยุมเอา
ใช่ค่ะต้นนี้แม่เพิ่นเอาเราครับผมเอาเห็นว่าก่อนเอาอ่ะยายหูให้แม่หูให้แล้วเขาจะ
หุบใส่ โอ้ แต่มันหุ่มคักเฮ็ดปวกพี่น้อง
ถุงใหญ่สอง
โอ้นี่เป็นดอกตูม เป็นตูมนี่ดอกเอ้ยโลเท่าไหร่นะครับ
สามร้อย
สามร้อยด้วยครับด้วยบางแนวสิบสิบโลมั้งเนาะผมว่าเนาะ
อันนี้บ่
โอ้หกโลกว่า
พันแปด
พันแปด ดอกตูมนี่โลละสามร้อยเลยครับแล้วว่า มาใหม่ๆเลย ดอกบานนั่นก็สิสามร้อยเอ้ยดอกตูมนี่สามร้อยดอกบาน
หกโลกว่า เขาไม่เขาไม่ใส่หรอกมันจะบาน
ใส่บ่
ถ้ามันร้อนมันจะบาน อันนี้มันตูมเดี๋ยวบานหมด
ครับ หอบเลย ว่าหาเห็ดละหอบเอาเลยครับเนี่ยดอกตุ้มๆ
เป้าหมายเสียเงินจะหาเอาเงินมาสามพันใช่ไหมคุณเล็ก
<laughs> ครับ
หมดแล้ว
อืม
กูมือเนาะเดี๋ยวลูกเจียวว่าจะฝากมาเลยผมมีเห็ดนะคะมันนี่หนูก็ซื้อแพ่ซื้อต่อเขา อันได้เจ็ดร้อยทอดสามร้อยแน่ตัวนี้ลูกบาน ซื้อไก่ซอยเนี่ยค่ะซื้อกล้วยซอยเนี่ยจ้า สองร้อยค่ะ
นะครับ
ยายทอนสามร้อยจ้า
เลียนหลัดเลย โอ้ย มาใหม่ๆมาใหม่ๆเลยบานเนี่ย โอ้ย
เป็นราคาหนึ่งนะคะ ก็นี่พอได้ พวกไอ้สองร้อยอันเช้าได้คือคนซื้อน้ำเรา
เออมาขอหน่อย
ครับ
สองร้อยเช้าเด้อเอาถุงติดซะก่อนติดซะก่อน
เออ เอาถุงเอาถุงมา
บ่บ่ค่อยติดกันได้ยายเด้อค่อยบ่มานี่
หกโลครึ่ง
อืม
หกโลหกโลสามหกโลสามขีดเด้อยายยายจดไว้เข้ากระตาหกโลสามขีดเด้อ
เบิดเลยบ่น้ำมัน
ไข่เป็ดจ้าห้าสิบบาทจ้าบุกกล้วยจ้าแม่
โอ้ยนี่ดอกตุ่มๆงามๆเลย
จ้า สี่โล ห้าบาทเปล่า
สี่โลมาอัน ไปตลาดอะไรก็ว่าโลโลละห้าสิบบาทนั่น
มาหนู
เออคนนี้เสียงจะโทษไปต่อคือว่าคอยคอยบ่มีเบอร์เจ้าให้ก็ซื้อมาให้ก่อนอยู่
<laughs> ครับ
เศร้าขายของ
แต่กันไหลอยู่ตลอดเลยเนาะ
ครับ
ไม่ขายแต่ปลาเครื่องนี่
นะโอ้ย
เอ้ยเศร้า
เบิดละเห็ดมาเต็มรถ เหลือแต่ปลาบาดเนี่ยคุณอ่ะ ปลาเครื่องกับปลาปลาขบ
ปลาโขก
ปลาเครื่องกับปลาขบเนี่ยมาเต็มรถเบิดละเห็ดเพิ่นปลาข้าวบ่ ปลาข้าวปลาขบ
เอามาทางนี้เด้อ ตาเฮ็ดเอามาทางนี้
เห็ดแล้วมันซ้ำนี้แล้ว
ไปน้ำคูน ถุงเอียงจะมาหน่อย
เอาถุงอะไรจะมา
ถุงจังไหนบ่แม่ใส่หัวไม่เห็นจะไปไกล
อันเอามาถุงใหญ่ๆมึงหาหมอกูยืมมึง อายาย
ไม่เห็นจะไปไกล
คอยได้นี่
เจ้าบ่เอา
เอาไปมากก่อน ไอ้แม่เขา นี่งาม
หุบเอาหุบเอา
โอ้สาว มาไม่ถูก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบ่ให้ในลูกกูบ่ให้มาหอดอย่าเพิ่งอย่าขับไปเรียกบ่ให้เรียก
เผาเด้อจะเผา
สามร้อยห้าสิบ
อืมอันนี้ดอกตูมงามๆเด้อครับเด้อสามร้อยห้าสิบ อันนี้เพิ่นมาใหม่ๆดอกตุ่มๆงาม
ร้อยเจ็ดสิบห้าบอก
ๆนี่โลละสามร้อยห้าสิบครับดอกตูม ดอกงาม คนหุ่มหลายคือเก่าเลยครับเด้อ แม่โลเท่าไหร่ละตอนนี้บานๆนี่ ครับ โอ้เฮ็ดเป็นถุงละร้อยห้าสิบโลนึงบ่แม่ โอ้บ่ถึงโลเด้อครับร้อยห้าสิบบาท เฮ็ดละโงกเลยบานน่ะนะ สองร้อยเท่าไหร่นะแม่ สองร้อยซื่อๆสองร้อยซื่อๆแล้ว โอ้ สองร้อยซื่อๆนั่น เอาแม่ถุงบักใหญ่หนึ่งถุงละโล นะ โอ้ย เห็ดปวกเห็ดปวก คุณนะ กำลังเลือกเอาเลย อือ
เบา
โลเป็นโลโลเท่าไหร่ล่ะครับนี่ ร้อยห้าเด้อครับเด้อดอกบานๆบานกับบ่แห้งปานใดกำลังบานงาม หันสองหาแล้วกำลังเก็บเอา ละสองห้า มันก็มีหลายราคาเด้อครับเด้อ นะ
เจ้า ขายมากมันให้คุณนี่เฮ้ยถุงสี่สิบเดียว
อ้าว เข้าไปเบิ่งข้างในนำกันครับบาดนะ เห็ดปวกเห็ดปวกดอกบานๆ โลละสองร้อยร้อยห้าสิบก็มี หลายราคาครับดอกตุ้มๆมื้อนี้เห็นสามร้อยแล้วครับเพราะน้องเก่าขึ้นมาตรฐานดามเดี๋ยวเขาย่างกันไปข้างในนำกัน
ขึ้นมาเบิดแล้วบ่แม่นเขาอยู่ไกลๆได้ยายอยู่บ่ไกลเด้นี่
อื ม
เขามาได้เดี๋ยวเดียว
เริ่มเบิดแล้วแม่แล้ววะ
สายไกล
มันเริ่มเบิดแล้วเริ่มเบิดแล้วมันโลเท่าไหร่แล้วแม่ตอนนี้
สามร้อยค่ะ
สามร้อยเด้อครับเด้อมันเริ่มสิเบิดแล้วแล้ววะ ขึ้นมาล็อตเดียวเบิดเลย มื้อวานมื้อก่อนนี่หลายอีหลีเนาะมื้อนี้เริ่มสิเบาบางแน่แล้วครับเริ่มสิเบิดแล้ว สามร้อยก็บ่คู่กันคือเก่าของก็บ่หลายปานใดครับ นะ
พี่ติ้วมื้อนี้โลเท่าไหร่
อื ม
โลละสามร้อยเด้อนาย
สามร้อยสามร้อยมื้อวานมื้อก่อนนี่สองร้อยห้าสิบ อืม
รถผู้ใด
นี่พี่น้อง
ผู้ใด
แต่ว่าดอกงามอยู่แล้วครับเด้อแต่ว่าสามร้อย
สามร้อยสวยมาก
ครับ งามเลยครับ เบิดแล้วเพิ่นว่า สามร้อยก็บ่คู่กันเด้อครับเด้อ มันเริ่มสิเบิดแล้วราคาก็ดีดขึ้นมาจักหน่อยนึงแต่ก่อนหน้านั้นสองร้อยห้าสิบ สองร้อยก็มีแล้วครับเด้อแต่ว่าอันนี้ราคาดีดขึ้นมาจักหน่อยแล้วเป็นสามร้อย เออมันสามร้อย อ่ะเดี๋ยวขอเบิ่งข้างในนำกันดูว่ามันเท่าใด ข้างในสิราคาเท่าไหร่ อันนั้นมันหยังกันนะ เบิ่งนำกัน คนก็บ่ค่อยหลายปานใดครับหรือว่าผมมาไวโพด คนมันเลยบ่ทันได้มี หรือเปล่าก็บ่รู้นะครับเด้อเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันครับ นอกจากเห็ดปวกมื้อนี้ นี่มีอยู่น้อยหนึ่ง เห็ดปวกเห็ดปวกเหลือจานเดียวจักบาทนี่น้องกิ๊ก ร้อยเดียวเด้อครับเด้อมันเริ่มบ่ค่อยมีเนาะเริ่มเบิดแล้ว
มันเริ่มบานเนี่ย
มื้อวานมื้อก่อนนี่หลายเลยบ่โอ้ย หลายแฮงเห็ดละโงกเลยบาดนี้
เป็นลงหกสองร้อยจ้า
สองร้อยเด้อครับเด้อโลนึงเนาะ โลนึงสองร้อยพุ่นน่ะ เห็ดเผิง เห็ดเผิงก็เทใหม่ๆเลยนะครับเด้อ
มาอ่อนนี่นางมาอ่อนนี่นาง อ่อนพุ่นน่ะ อ่อนยัง เป็นฝ่ายอ่อน อ่อนเอาเออเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำอยู่เขาจะเบิ่งเอา
เห็ดเผิง
โอนเหรอเด้อค่ะ
เห็ดเผิงเป็นโลเท่าไหร่นี่ครับเห็ดเผิง สองร้อยนะครับเด้อเราเทออกใหม่ๆบ่ทันได้แพ็คถุงอยู่ ก็เป็นเป็นเห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดไข่โอ้ครับมีหลายหม่องหลายราคาครับ เป็นไง อันนี้เห็ดไข่เล่า จานเท่าไหร่นี่ครับแบบนี้ เห็ดไข่ดอกบานจานละร้อยเด้อครับเด้อ โอ้ยเห็ดปวกเล่าพุ่นนะ เหลือบ่หลายปานใดมื้อนี้เห็ดปวกบ่ค่อยหลายปานใดเด้อครับเด้อ อืม
ตัวลอยน้ำก็ได้ตัวบ่ลอยน้ำก็ได้
โอ้มันอยากบานแหน่จักหน่อยเราขายโลละร้อยห้าสิบเด้อครับเด้อ มื้อนี้เริ่มบ่ค่อยมีปานใดแล้ว
บ่ล่างก็เฮ็ดที่ถุงหลุดถุงละร้อยละร้อย เอาอยู่บ่
บ่ค่อยมีเด้อครับเด้อเห็ด คนก็บ่ค่อยหลายเห็ดก็บ่ค่อยมีพุ่นทางในก็มีแต่เห็ดเผาะครับ เห็ดพงเห็ดเผาะเห็ดบ่พอกัน
ลวกลวก
พอขาย คือบ่ได้เห็ดปวกนำเพิ่นครับมื้อนี้
ได้อยู่ได้บ่ได้
เฮาเบิดแล้ว
แม่นสิบกว่าโลบ่ได้มันระเบิด
<laughs> ข้าวเดียวเบิด
แม่นเขาเจ้าซื้อเขาเจ้ายกยกเอาโลด
เหลือแต่เห็ดเผาะเด้อครับเด้อ โอ้เราล้างให้นำเห็ดเผาะหนังหรือไฟครับนะ
อันล่างอยู่นี่ไฟครับหนังนี่บ่ได้ละ
แม่นครับถุง โลโลนึงบ่ครับนะ
แม่น
เท่าโลเท่าไหร่ครับเห็ดเผาะไฟ
ร้อยโลละร้อย
โลละร้อยเด้อครับแต่ว่านี่เป็นเห็ดเผาะหนัง
เอาสั่งโลหนึงแล้วก็ล่าง
โอ
มันก็สิออกประมาณขีดหนึ่งตอนนี้ยังเก้าขีดเนี่ย
้ ครับ
เพราะว่าเฮาล่างแล้วเออแม่น
<laughs> เอาขี้ดินออกประมาณโลเอ้ยประมาณขีดนึง
แม่น
ครับ
ไฟครับผมล่างอะไรนี่แล้วเรากำลังล่างอยู่เลย
จักบาทนี่
ร้อยเดียวครับ
ล่างแล้วเหลือโลละร้อยแต่ว่าเห็ดเผาะหนังนี่โลเท่าไหร่นะพี่ตอนนี้
สองร้อยครับ
สองร้อยเด้อครับเด้อ
เฮ็ดพอหนังนี่
เห็ดเผาะหนังสองร้อย
สองร้อย
ที่อ่อนหรือมันบ่อ่อน
นี่ทั้งวันทั้งเกียร์ที่ผมปาดให้เบิ่งอยู่เนี่ยนี่เอาจับเบิ่ง
มันก็สิปนกันแน่
ปาดให้เบิ่งอยู่นี่
เนาะโอ้ยขี้ปูมขี้หล่อ
มีทั้งอ่อนทั้งแก่
สองร้อย
อันนี้ถุงถุงเท่าไหร่กันพี่เนี่ย
แม่น อันนั้นร้อยสามสิบครับใส่สวดๆ
เอาอันร้อยแปดบ่ได้บ่พอดอก
เอาจากโล
ร้อยโตต่อร้อยสามสิบบาทเด้อครับเด้อ
เออเออเอามา
นะล้างให้น้ำล้างแล้วเราเห็ดเผาะหนังเรียบร้อยแล้ว
เออ
เห็ดเผาะหนังไปแกง
เอาง่ายเลยได้ข่อย
เห็ดปวกว่ามีเอาง่ายขายง่ายล้างให้เรียบร้อยบ่ต้องไปล้างอีกอย่างเนาะแม่เนาะ
เต้าน้ำอีกเพื่อหนึ่งครับผม
ฝ่ายเขาบ่เอาได้ว่าคันบ่ล่ะ
เราขี้ขลาดล้างแล้วว่ากันล้างให้นี่ไข่แน่
ร้อยแปดสิบ
แม่เรา
โอ้ยยางมาเบิด
เดี๋ยวมื้อนี้มีเห็ดไข่เห็ดไข่ ทุ่งละร้อยเด้อครับเด้อเห็ดไข่มันบานแล้วกี้ตำหอมๆเลยทุ่งละร้อย คือบ่มีเห็ดปวกแม่เบิดบ่ เห็ดปวกมันเริ่มสิห่วยแล้วสินั่นแล้วเห็ดไข่ครับตอนนี้เห็ดไข่ก็มาเนี่ยจักหน่อย นี่ครับ ย่อไปเป็นตาเลยเหรอ
เล่นซื้อๆโลละพันก็บ่กล้าขายดอก
อืม เห็ดเพิงเห็ดเพิง เห็ดปวกก็บ่มีเห็ดละโงกเห็ดเพิงปลาพุ่นเด้อเห็ดปวกเอ้ยนั่นลูกค้าเอาเรียบจองเรียบร้อยเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเห็ดปวกนี่ แม่พี่น้อง เราซีนให้ลูกค้าเราเรียบร้อยเลย เห็ดปวกมันมาหน่อยลูกค้าเอาเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่เห็ดเพิง มื้อมื้อวานนี่หลายบ่เห็ดปวกมื้อวานนึกมื้อก่อนเนาะ มื้อวานนี่บ่โอ้ย มื้อวานมื้อก่อนนี่มาหลายเด้อครับเด้อ มาหลายแฮง มื้อนี้บ่ค่อยมีเลยแล้วว่า นี่นะครับร้านแจ๋วแหววหวายสดอาหารป่าตามฤดูกาลครับเห็ดปวก เห็ดปวกเราลูกค้าเอาแล้วมื้อนี้แต่ว่ามื้อวานเราว่า มาหลายเป็นร้อยโลพู้นนะ มันกำลังเลือกเพิ่นพอ โลเท่าไหร่นะครับ
โลละร้อยครับ
งามๆเลยดอกน้อยๆอ่อนๆเลยครับผมเฮ็ดพออันนั้นเฮ็ดพอไอ้เฮ็ดพอฝ่ายเนาะ
ครับหัวฝ่ายครับ
พอพอพอฝ่ายตะวันน้อยๆอ่อนๆเลยเด้อครับเด้อ จะแซ่บนะครับโอ้ย ตะวันซ้อน เบิดข้าวเดียวที่ออก โลละร้อยโอ้งามๆเลย ข้าวเดียวเบิด ดอกน้อยๆ
เพิ่นกินน่ะเบอร์อันเพิ่นกินอันตลอด
ได้เฮ็ดพอครับ
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม
บ้านแข็ง ครับ
พี่น้อง มันก็หาบขึ้นมา ก้นหุ่มนำมาตั้งแต่ทาดานพุ่นนะ บ่ได้ว่างขึ้นยากบ่ได้ขึ้นล้านยากเลยครับเบิดผู้ละถุงสองถุง นะ
อันนี้มันยังเนี่ยที่ป้อมจ้ะ
จิโปมถุงเท่าไหร่ครับจิโปม โอ้เพิ่นซื้อแล้วครับ เฮ้ย โอ้ย มันกำลังโตพอดีเนาะครับเนาะ กำลังโปงเปียกหน่อย ใส่เสื้อกั๊กแกงหน่อย ดูนะ คนหุ่มพุ่นนะ
พอที่ตายก็ยังเล่ง
ก็ติเลยว่า
เรื่องขึ้นได้บ่นะฮะ
หาบขึ้นมาอีกแล้ววะ
ที่บาทที่บาท
คนเริ่มเข้ามาหลายแล้วเด้อครับร้านดอกจานแต่ว่าเห็ดปวกบ่หลายปานใดครับนี่แต่ว่าก็มีพอกินอยู่ ดอกบานๆเพิ่นเริ่มที่ร้อยหนึ่งถ้าบานแห้ง บานบ่แห้งปานใดร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้าแบบดอกตูมเลยสามร้อยครับแต่ว่าก็ บ่ค่อยปานใด นะ เห็ดละโงกสองร้อยครับ ส่วนเห็ดเผาะอยู่ที่สองร้อยคือกันครับเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ้ายก็ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ เห็ดไข่ก็บานๆก็จานละหนึ่งร้อยบาท พี่น้อง นะร้านนี้ก็จนเบิดล่ะ คือบ่มีเห็ดเจ้ามื้อนี้เบิดแล้วบ่ ยังบ่ทันมาเห็ดนี่หยังครับสิมา เห็ดปวกนี่บ่โอ้ นี่ไงเห็ดเราบ่ทันมาเด้อครับเด้อ ของกะมาของกะมาบ่ได้เห็ดละโงกงามๆถุงเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนั้นสองร้อย
สองร้อยเด้อครับเด้อ เห็ดปวกในบ้านมื้อนี้โลเท่าไหร่มื้อนี้
ที่ปวกสามร้อยโลสามร้อย
สามร้อยเด้อครับเพราะว่ามันเริ่มเริ่มจากหายากแล้วเนาะ
ว่ายแล้ว
เริ่มจากไหว้แล้วขึ้นมาเป็นสามร้อยครับเป็นเรื่องปกติถ้ายามมันหลายมันก็ราคาถูกลง ยามมันหายากเนี่ยก็แพงเป็นเรื่องปกติครับผม เข้ามามื้อนี้ครับก็ยังมีพอได้กินอยู่ครับเห็ดปวกแต่ว่าก็บ่หลายคือจังสองสามมื้อบางหันครับผมสองสามมื้อบางหันนี่ล้นตลาด จนบ่มีหม่องว่าง <laughs> ครับ เห็ดปวกเห็ดละโงก
มึงจะได้หอยหอม โอ้นี่บอกบอกหอยหอม ลุงละร้อยที่หน่วย
นี่หยังล่ะนะโอ้บอกหอยหอม หอยหอมหอยหอมพูดนะ โอ้ เอากระเทออก ไปตามเราเบิ่งกัน
ไปซื้ออยู่ไส
อื ม
เอ้า
นี่ครับ
แม่นไม่ได้ย่างถุงตัวใหม่
อืมนี่บ่ลองก็ขึ้นมาใหม่ๆโลเท่าไหร่ครับมื้อนี้งามๆนี่ สามร้อยห้าสิบเด้อครับเด้อมาใหม่ๆเลยเรากำลังเลี้ยงถุง มาใหม่ๆงามๆมันเริ่มอยากหายากมันเริ่มอยากไหวแน่แหละครับผมราคามันก็ขึ้นจักหน่อยเป็นเรื่องปกติครับ ช่วงวังหันมันหลายแห้งจนล้นตลาดราคามันก็ลงจักหน่อย เป็นเรื่องปกติครับผมมาเลาะเบิ่งในร้านดอกจานเฮายังมีเห็ดคือเก่าครับเห็ดปวกเห็ดผึ่งท่าม เห็ดละโงก เห็ดไข่ก็ยังมี หลายราคาครับถ้าเป็นพวกดอกบานๆก็สามร้อย ไอ้ดอกตุ้มๆงามๆบ่ได้บ่มื้อนี้ครับบ่ได้เห็ดบ่ บ่หลายคือหมู่บ้านมื้อก่อนเนาะ ครับ
ได้ได้เนี่ย คนที่ได้ได้
คนเริ่มเข้ามาหลายแล้วครับมื้อนี้ อัปเดตราคาเห็ดให้พี่ให้น้องฟัง ล่าสุด ร้านดอกจานบ้านเฮาเห็ดปวกก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่าบ่หลายคือ สองสามมื้อวังหันครับผม เห็ดละโงกก็บ่ปานใด เห็ดผึ่งท่าม เห็ดไข่เห็ดผอมีหลายอย่างครับ พอได้กินอยู่ครับราคาก็แตกต่างกันไป
ถึงหนองหน่อย
นี่นะพี่น้องดอกวันบานของแม่เราถุงละร้อยห้าสิบเห็ดละโงกสองร้อย พี่น้อง มีหลายละขอกราคาครับผม อืมพี่น้อง ถึงแม้ว่าเห็ดมื้อนี้สิบ่หลายปานใดแต่ว่าก็ยังมีพี่น้องเฮาแวะเข้ามาจับจ่ายใส่สอยอยู่เด้อครับเด้อ เห็ดปวกก็เริ่มสิวายแน่ล่ะครับมันก็เลยแพงแน่เพราะว่าตอนนี้ถามแม่ค้าเพิ่นว่ามันเริ่มสิวายแน่แล้ว อยู่ที่ราคางามๆเลยเนาะพี่น้องเนาะสามร้อย สามร้อยห้าสิบเด้อครับ ส่วนดอกบานมันที่บานแก่ๆแน่จักหน่อย ก็ ร้อยหนึ่งถ้าบานแบบงามๆจักหน่อยหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาทครับผม ว่าก็ยังมีพี่พี่น้องเฮาเลาะเข้ามาหาซื้อเรื่อยๆอยู่ครับร้านดอกจาน
มันก็จะเรียนภาพไปหาหนู
กำลังแสบเลยแม่ค่ะ ตำบักฮุงกามาเลยครับมาเลยครับนั่นเอ้ยห้องก็เก็บมาที่เก่าบ่เจ้า
หอมบ่
โอ้ห้องก็ออกมาบ่เนี่ย โอ้คือได้ขูดขามาให้แล้ว
เรียบร้อย
<laughs> จานจักบาทละนี่
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวเด้อครับเฮ็ดปวกมื้อนี้ร้อยเดียวร้อยเดียวผุ่นเพิ่นได้เฮ็ดไข่มานำ โอ้เห็ดไข่น้อยทั้งล่างเป็นหยังล่ะนะ
เฮ็ดบ้านเฮา เฮ็ดคือกัน
เห็ดไข่คือกันบ่อืมกับเราห้องกะหามาเลยครับเด้อ
บ้านเรา
อันนี้เด้ อันนี้ก็แม่นมาตรบ้านเฮาคือกันบ่เนี่ย
แม่น
โอ้เจ้าไปหาหน่อไม้ละหาเห็ดนำ
ข้อยไปหาเห็ดแต่มันบ่ได้เห็ดข้อยก็เลยหาหน่อไม้
ต้องไปหาเห็ดได้หน่อไม้ <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องหน่อไม้น้ำหวยกำลังงามเลยครับเด้อถือฝนห้าสิบบาทแล้วอ่ะ โอ้เห็ดไข่อยู่ที่อาจารย์จักบาทอ่ะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งนะครับเด้อ
เห็ดบ้านเฮา
นะ จ้างนี่เด้อเห็ดเพิงเนี่ยนี่เป็นท่งยางดี ท่งเท่าไหร่ล่ะครับเห็ดเพิง ร้อยหนึ่งเด้อครับเด้อพูดนะ มีหลายอย่างเด้อหลายเห็ดเห็ดกลุ่มยุค่าเห็ดไข่ก็มีเห็ดปวกน้อยเด้อบาทนี่ ร้อยหนึ่งเด้อครับเด้อพวกนี้เราร่วม เห็ <laughs> ดเปิงท่ามเห็ดละโงกก็มี ร้อยหนึ่ง เป็นไข่นี่เห็ดอันนั้นบ่ครับอีหยังเกาะเห็ดละโงกบ่เป็นไข่น้อยโอ้จักบาทครับทุ่ง ร้อยหนึ่งคือกันมื้อนี้เรามานั่งอยู่ในซอยทางในนี่เด้อ ข้างร้านตำบักหุ่งนี่ล่ะ มีของกำลังกินข้าวพอดี โอ้ ทางในก็สิแม่นเห็ดปวกก็สิหลายอยู่มั้งมื้อนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในข้างในนำกันพุ่นล่ะคนกำลังลังมาลังมาแล้ว ทางในพุ่นล่ะครับ
เมื่อวานเขาบอกข้อย
เนี่ยพี่น้อง ครับ <laughs> พุ่นพี่น้อง
มันบ่มีในแม่มื้อนั้นสองร้อยห้าสิบสองร้อยสามมื้อวานมื้อซืนนี่คือเจ้าคือบ่มาเอา
โอ้ ย คือว่ามันซื้อหลายมื้อนี้เริ่มหายากแล้วแล้วว่ะเท่าใดละวันมื้อนี้ สามร้อยบ่ครับมื้อนี้
เท่าไหร่ลูกสองมาเท่า
เริ่มเริ่มบ่หลายปานใดแล้วสามร้อยนะครับแต่ว่าเมื่อวานมื้อก่อนนี่สองร้อยก็มี สองร้อยห้าสิบก็มี
มองนี่คนมันผ่านเนี่ยครับเลื่อนออกไปข้างนอก
นี่พี่น้อง มื้อนี้มันเริ่มสิเบิดแล้วเริ่มหามายากแล้วครับราคาก็ขึ้นมาอีกแล้วสามร้อยแล้วครับ มื้อวานมื้อก่อนนี่เพิ่นว่าลงมาเหลืออยู่สองร้อย สองร้อยห้าสิบ มื้อนี้มันเริ่มอยากบ่ค่อยหลายปานใดแล้วราคาดีดขึ้นมาอีกแล้วครับ ราคากะแล้วแต่สถานการณ์เด้อครับ บางเทื่อตอนเช้าซ้ำนี่ตอนสวยตอนบ่ายอีกราคาหนึ่งนะครับ คันมันหลายมันก็ราคาลงเป็นปกติ ถ้ามันมีน้อย มันก็สิแพงขึ้นมาจักหน่อย เฮ้ยพี่น้องนะ เฮ้ยมา
แม่เฮ็ดนะ เฮ็ดบ้านเฮ็ดเอา
เฮ็ดบานโลละสองร้อยพุ่นนะ อืมพุ่นเนาะ
เอาให้เจ้าตาลูกไปโตมาบ่ได้
คันเป็นบานสองร้อย
เอาค่ะ
คันคันแบบซ้ำนี่โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อย
สามร้อยเด้อครับเด้อ
มาโลน่าจังมา
แบบตุ่มๆสามร้อยแล้วอะแบบบานๆน้ำเหล้านี่สองร้อย
เอา
<laughs> มันก็ออกบานจักหน่อยนึง สองร้อยแล้วอะ ท่านเดี๋ยวเข้าไปอยู่
นี่เมียด่าข่อยยังข่อยกินเห็ดนี่ล่ะ
<laughs>
นอนหลับปันตาย
เอาสองโลแม่นมั้ง สองโลครึ่งค่ะ
ก็ได้แหล่อยู่
สองโลครึ่ง พอดีเป็นห้าร้อยนี่
เนี่ยข่อยได้ย้อนข่อยกินเห็ดนี่แหละ
โลหกขีโลหนึ่งก็สองร้อยสามร้อยสามร้อย
เก้า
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 <laughs> ของเก่าขึ้นมาบ่ทันได้เข้าไปในตลาดอยู่ เบิดอยู่นี่ล่ะมันเริ่มสิหายากแล้วเนาะครับวันเนาะช่วงบางหันนี่หลาย ครับ
สิเบิดเลยเด้
ก็ช่วงมันหลายมันก็ราคาถูกตามเป็นปกติแต่มันหายากแดงกับแพงขึ้นจักหน่อย กับราคามื้อนี้เห็ดปวก สามร้อยนะครับเนาะ
ปันปันให้เจ้ากิน
บอกพอก็หาบของลงพุ่นละวันนี้
สี่โมงแลง หอดสี่โมงแลง สี่โมงแลง อันนี้ สามร้อยค่ะ สามร้อยก็บ่มีหรอกข่อยจะสิขาย
เริ่มหายากแล้ว
สี่
เฮ็ดละเฮ็ดละโงก
ละโงกเห็ดปวก
เฮ็ดละโงกจักบาทล่ะครับ
อันสองห้าจ้า
สองหาเด้อครับเด้อเฮ็ดละโงกสองร้อยห้าสิบบาท
เอาพ่อเอา
นั่น ใช้ละแนวใด
เฮ็ดพอไป
ไปแล้ว มีหอดปลาซิวปลา กุ้งก็มี เห็ดรวม เห็ดเผิงข้าม
เอาได้ไหม เอาไส้กรอกไส้กรอก เอาเชียงขายลูก แม่เขาขายอยู่อันนี้ได้
ฮะสี่ขีดสี่ขีดสองขีดสามขีดหกสิบ
หน่อไม้ก็แม่นหมดเนี่ย
เออใหม่เพิ่นใหม่เพิ่น
หน่อไม้ก็เต็มตาคือกัน หน่อไม้ก็บ่ทันได้ออกว่างอยู่ ก็ก็ขึ้นมาบุญปลาก็มีทาง เฮ็ดกอกเฮ็ดไข่ ต้องก็ขึ้นมา ต้องก็มาใหม่ๆเลยว่า จักเพิ่นสิขายโลเท่าใดแล้วกัน ก็ เพิ่นหาบขึ้นมา เฮ็ดละโงกงามๆเลย
อันนี้เห็นยัง เอาบนเหลียว โลเท่าไหร่โลเท่าไหร่ สวยโลเท่าไหร่สวย โลจะบาท